ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับ ข <clears throat> นมปังฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ เวลาคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะ มันทำกินยากมันเป็นแท่งอันนี้ก็คือลูกเขาทำกินไปแล้วมันเหลือเท่านี้นะครับ มันเหลืออย่างนี้ นะฮะ เอ่อจริงๆการทำขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ ทำอย่างนี้ก็ได้ตัดให้มันเป็น อย่างนี้ นะครับ ตัดซ่อนท่อนสักประมาณสักคืบหนึ่งนี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะทำอะไร ครับที่บ้านมีเบคอนนะครับผมใส่น้ำมันมะพร้าว
มันเป็นไข่แม่ว่าเอาไป
นิดนึงนะครับ
เอาไปไว้ฝั่งนู้น
ก็ลดไฟออกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำมันมะพร้าว ใส่อีกหน่อยนึง ไฟแรงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวลดไฟลง ผมเอาเบคอนทอดลงไป เจียว นะครับ หลักๆก็คือผมทำ ใช้น้ำมันมะพร้าวทอดนะครับ ก็ เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ คือจริงๆบางคน อันนี้ผมว่าไม่ใช่ทอดหรอกนะฮะแต่ว่าผมพออุ่นๆพอมันสุกๆกับน้ำมันนะครับ ก็ได้น้ำมันเยอะหน่อยนึงนะครับ อันนี้ผมเตรียม ขนมปังฝรั่งเศสที่ตัดเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยนะครับผมเอามาจัดการนาบเลยนะครับ เอานาบพอพออุ่นๆนะครับ เอามาบนะครับ ลดไฟลงหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็คือ เอาขนมปังฝรั่งเศสมานาบกับกระทะ นะครับ ดูมัน คือกระทะเหล็กเนี่ยมันก็จะร้อนถึงเวลาร้อนร้อนจัดเลยนะครับ ดูนะฮะ ก็ได้แล้ว เดี๋ยวผม จะเอาไข่มาตีใส่นิดนึงนะครับ ก็ไข่ผมจะเจียวเป็น ไข่ดาวนะครับ ไฟผมใช้นิดเดียวนะครับแต่ว่า คือด้วยความคุณสมบัติของกระทะเหล็กเนี่ย เอาสวยไม่สวยคือเราทำกินเองอะนะครับอย่าไปเรื่องมาก จริงๆผมก็ชอบเกรียมๆนะครับ อย่าไป ไปนิดว่า ทำไมทำโชว์แล้วมันไม่สวยเลยช่างมันเถอะ อันเนี้ยเป็นช่วงโควิดมีอะไรก็กินไปก่อน คือถ้าอยากกินสวยๆผมแนะนำว่า <laughs> ไปกินที่ร้านอาหารเขาแต่ว่านั่นแหละเราก็ต้องจ่ายแพงนะครับ โอเค มันไหม้ คือมันควันขึ้นอันนี้น้ำมันผมใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ สักครู่เดียว อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย ขนมปังฝรั่งเศสนะครับ กับ อันนี้ไข่ยังเป็นยางมะตูมฝั่งหนึ่งไหม้ฝั่งหนึ่ง ยังเป็นยางมะตูมแล้วก็แฮมนะครับ วิธีกินก็มีพวก ซอสมะเขือเทศ ซอสฝาเขียวนะครับ กินเข้าไป <laughs> ซอสพริกพวกนี้กินได้หมด ถ้าให้ดีก็เป็นซอสสุกี้ก็ได้นะฮะมาจิ้มจิ้มจิ้มก็จะได้รสชาติที่แปลกมากขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชม